สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าใช้ ฮอเน็ต Live กันนะครับ ตอนนี้เราก็มีตัวแทนของเราแล้วน้องเต้เองอ่ะน้องเต้ไหนสอนหน่อยครับว่าใช้
สวัสดีครับ
Hornet Live ทำยังไง
ก็วันนี้เรามาสอนในการใช้ Hornet Live นะครับ ขั้นแรกเลยแล้วนะครับ เรากดที่ปุ่มบวกตรงนี้นะครับผม ปุ่มบวกนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ ก็จะมีหัวข้อว่า Hornet Live นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นนะครับว่ามีใครบ้างที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ เราก็กดถ่ายทอดสดได้เลยง่าย ๆนะครับ ทุกๆคนก็ทำได้นะฮะ
เนี่ยสวิงอยู่นี่เลย
แล้วก็หลาย
แม่
ๆ คนก็ทำได้เช่นกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นกฎของเรานะครับ ที่เราจะให้ดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผม จากนั้นนะครับถ้าเกิดเข้าใจแล้วก็กดดำเนินการเข้าใจได้เลยนะครับ จากนั้นตั้งหัวข้อด้วยนะครับ ว่าจะไลฟ์เรื่องอะไร ก็อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมก็จะมา
เรามาเดินกระบวนการเพื่อเรียกร้องสิทธิของ lgbtq
ไลฟ์ อ่าอ่า ใช่ ใช่ครับผมอ่า
ใช่แล้วเดินกระบวน
เดินขบวนนะครับ ผมอ่าประมาณนี้นะครับ
แล้วก็กดเริ่มเลย
กดละ กดเริ่มเลยนะครับ
เย้ ตอนนี้เราก็อยู่ในกล้องกันแล้ว
แม่ ใช่ครับแพนกล้องหลังเลย
ใช่ครับง่ายมาก
นี่
สุดยอด
ผู้คนมากมายเลยครับอ่าง่าย
เห็นไหมครับ
ๆ นะครับแค่นี้เอง
ง่ายมากเลยวิธีการใช้ Hornet Live
ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วเนี่ยฮะเห็นไหมมีผู้คนเข้ามาดูเยอะแยะเลยนะครับหนึ่งสองสามค่นแล้วนะครับ
ใช
มีการกดให้หัวใจด้วยนะครับ ชอบใครรักใครก็สามารถที่จะบวกสติกเกอร์ให้ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะ
ใช่
collab กับอีกคนนึงแล้วก็สามารถที่ enjoy กับอีกคนนึงก็ได้เหมือนกันนะครับ
ได้ ขอบคุณมากครับเต้ enjoy the pride.